อันโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่าอย่างเพลงแม่เนี่ยมันจะเลี้ยวหายบางคนไม่สนใจยังโอ้ยจัดงานวันเกิดอีแม่ ภาษาอังกฤษเอยังไม่ถึงแซดแปลงขนมเค้กก้อนเพ่แต่งตบมือกัน Happy birthday to you Happy birthday มันจะทำหมดสั่งคอ อันแม่นี้มีบุญคุณยำหมี พี่น้อง ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์วิทยานาควัชระไผ่เปิดอินเทอร์เน็ตคอมจ้างเข้าไปดูนายแพทย์วัดอันนายแพทย์วิทยานาควัชระเปิ้นจัดงานวันเกิดที่แม่เปิ้นแปลงข้าวหนมเค้กพี่น้องเจ็ดจันก่อน เปิ้นบักเขียนภาษาอังกฤษเลย น้องสาวเปิ้นสองคนเป็นแพทย์หญิงเปิ้นก็เป็นนายแพทย์วิทยานาควัชระ บอกกองเปิ้นทูลเชิญสมเด็จพระพี่นางไปนั่งตอนนั้นสมเด็จพระพี่นางเปิ้นยังมีพระชน ไปนั่งเปิ้นฮ้องเพลงอย่างนี้ก่อน ดักปิ้งเปิ้นขึ้นไปบนเวทีฮ้องเพลงข้าน้ำนม ฮ้องได้สักกำปุ๊บน้ำตาแม่เปิ้นไหล น้ำตาสมเด็จเปิ้นไหลปุ๊บ เปิ้นก็ฮ้องมาจบตื้นตันใจอย่าเพลงข้าน้ำนม หมู่เปิ้นที่เป็นคุณหมอตัวกันล่นขึ้นไปฮ้องเพลงตัว ฮ้องเพลงข้าน้ำนมจนจบบอกกองฮ้องเพลงข้าน้ำนมจนจบปั๊บลูกสาวเปิ้นแหมสองคนฮ้องเพลงอะไรอย่างอ๋อ ในความคิดว่าฮ้องเพลงอย่างอ๋อ ลองนึกอ่ะน้อยฮ้องเพลงอย่างลูกลองนึกอ่ะ หมูสักเพลงอ่ะเฮ้ย อันเพลงแม่ไม่ต้องมาถาม ถ้าจะรับหัวเขานี่ยังแควนหน่อยอีกอ่ะ โอ้ หมูปืนดอกแก้วดิโหโหเข้าใจ อันเนี้ย น้องสาวเปิ้ลสองคนไปฮ้องเพลงใครหนอ ไปเปิดไปเปิดในนั้นเข้าอินเทอร์เน็ตเลยเข้า YouTube ไปเลยแล้วก็พิมพ์อย่างที่เขาว่าเนี่ย เพลงใครหนอใครก็ว่าใครหนอรักเราเท่าชีวีอีป้ออีแม่ ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลายก็อีป้อก็อีแม่ มันมีลูกใครหนอรักเราเท่าชีวีป้อผัวแม่ผัวเอ๊ะ ใครหนอให้เราขี่คอป้อเมียแม่เมียปะทะ โอ้ยังดุนหลัวกับไก่ มันเปิ้นห้องเพลงใครหนอเล่าเฮาได้ก่อนจัดงานวันเกิด เจิญแขกเป็นร้อย ตัดข้าวหนมเค้กอันป้อก็มีแม่ก็มีนั่นที่เอาป้อมานั่งนี่เอาแม่มานั่งนี่ไผ่เตียวเข้าบ้านมาสวัสดีครับท่านนี่ป้อผมนี่แม่เจ้าอีกอะ ป่อยได้ไหวป้อไหวแม่เฮาอะอันนี้มันใจรู้
จะไปลงมาเนอะมันจะเรื่องคนเท่านะ
ได้กินอย่างอะแม่กู ยิ่งตุกก็เหมือนเข้าดินเข้าหญ้าไปดิก
ใครอยากกินอย่างบอกได้ตักไปเถอะ
ๆก่อนตักไปนักจับ
ไปเอาไปนักมันอย่ามาปอนเลี้ยงป้อน
นั่งกินเหล้ากันเป็นสี่เป็นห้าอีป้อเตียวเข้ามาใกล้ในในก็ป้อตัวเก่าคนยังบัดทอขึ้นอีกสักหน่อย บ่ฮือน่ะไปไปไป อีป้อนี่นานเดี๋ยวเดี๋ยวฮาลมมันดียุ่ง บ่ฮือกิน อันเปื้อนมันมีกลางกองคน
เฮ้ยกินเหล้ามันหามาเลย
เปื้อนมาแต่ป้อไปอีหรอ แล้วเขาเกิดมาเป็นป้อคนแม่คนนะถ้าวันหนึ่งลูกเขาไล่เขาเหมือนกับเขาไล่ป้อไล่แม่เขาจะแย่งใดเอา เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกินคนโบราณเลี้ยงลูกนะกล้วยไตหมกเอียข้าวนึ่งหมกเอียเนี่ยโคกเอ๊ะ ก็มันแหลวคายจะด้วยอีก ข้าวม่ามน้ำนมนะกะ แม่งบอกมันจะมีอาหารเสริมแล้วมีมอลิเน็กลิเน็กอย่างเดียวโล เดี๋ยวอาหารเสริมมันนักมาอยากแต่ก่อนไม่มีอย่างอาหารเสริมมีอย่างสักอย่างอ่ะ แค่หมูกันจิ้นส้มมาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยววางไปทำนะบัดเดี๋ยวนี้มีเพศเออเพศดีกีว่ะอันอย่า เพศดีกีอาหารหมาเขาก็ลืมไปก่อน อันซีแหละซีหลกบ่ บัดเจ๊ใครว่าแล้วแต่ก่อนล่ะ